มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพลิงไหม้โรงงานผลิตหลังคาไฟเบอร์รถยนต์ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีของวันที่ แปด กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าศูนย์วิทยุผ่านฟ้า รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้โรงงานซอยร่มเกล้าหก ถนนร่มเกล้าแขวงมีนบุรี เขตมีนบุรี เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงและก็กู้ภัยบางชันกำลังไปที่เกิดเหตุค่ะ เพลิงไหม้โรงงานผลิตหลังคาไฟเบอร์รถยนต์นะคะ เบื้องต้นเป็นโกดังชั้นเดียว ผลิตหลังคาไฟเบอร์รถยนต์ เพลิงอยู่ระหว่างการลุกไหม้ ล่าสุดสามารถควบคุมเพลิงได้ รายละเอียดอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ